อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาเปิดกล่องเจ้าปูครับ ปูตัวนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างไร โอ้หน้าตามันจะดุๆหน่อยนะครับ เหมือนปูแบบขี้โกงนะครับ อืมขยับตัวขยับตัวซ้ายขวาแล้วก็เออวิ่งไปแล้ว อืมโอ้วิ่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ นี่ปิดสวิตช์ตัวนี้ไปดูตัวอื่นต่อคิงคอง พีชหมู Monkey Ladybug นี่ ladybug อีกหนึ่งตัว Pony ม้า pony Dog สุนัข Duck เป็ด Elephant Raptor แล้วก็ Spider คือเจ้าแมงมุม และตัวสุดท้าย Brachiosaurus บายบาย